สวัสดีค่ะซูซาน่าค่ะ ก็ เราสั้นๆง่าย ๆ เลยก็ได้ค่ะว่า พระเจ้าแสนดีมากๆเนาะ หนูเป็นคนเดียวที่เป็นคริสเตียนในครอบครัวค่ะ แล้วก็ครอบครัวหนูต่อต้านมาก แล้วก็จนถึงน้องสาวของหนูหนูมีน้องสาว น้องสาวก็ต่อต้าน แต่ว่า วันที่สิบสามมีนาค่ะ เอ้ย มิถุนาค่ะ ตื่นเต้น น้องสาวโทรมาบอกว่าไปตรวจเจอซีสต์ในจมูก แล้วมันจะต้องผ่าตัด แล้วมันก็ลามมาจนถึงแก้มอะค่ะ เขาปวดมาก แล้วหนูก็เลยบอกว่า โอเค ไม่ต้องกลัว ห้ามกลัว เพราะว่าในพระคัมภีร์บอกว่า ในสิ่งที่โยบกลัว มันก็จะตกเหนือหัวโยบ หนูก็บอกน้องว่าอย่าเป็นเหมือนโยบในพระคัมภีร์ แต่เขาไม่เข้าใจนะ แต่ทีเนี้ยหนูก็เลยบอกว่าโอเค น้องหนูอยู่เชียงใหม่ หนูก็เลยให้น้องสาวอะค่ะ เอามือวางไว้ที่แก้ม แล้วหนูกับลิลลี่อะค่ะ ก็อธิษฐานเผื่อน้องสาว แล้วก็สั่งขับไล่ซีสต์ เชื้อทุกอย่างให้ออกไป แล้วเราก็วางใจอธิษฐานแค่ครั้งเดียว เพราะหนูก็วางใจ แล้วจนวันที่สิบแปดอะค่ะเขาจะต้องมาตรวจว่ามีซีสต์อยู่หรือเปล่า เพราะว่าจะต้องเตรียมผ่าตัด ปรากฏว่าไปหาหมออะค่ะ ไม่เจอซีสต์ค่ะ <laughs> ไม่เจอซีสต์ ไม่เจอซีสต์แล้วน้องก็งงว่ามันหายไปได้ยังไง หมอก็งง เพราะว่าน้องไปหาหมอมาแล้วสองรอบ หมอก็งงว่าซีสต์มันหายไปจริง ๆ แล้วก็หนูก็เชื่อว่าคำพยานเนี้ยค่ะ เมื่อใครรับและ catch up เอาอ่ะ ก็จะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของคุณ แล้วก็ตัวคุณ ขอบคุณค่ะ